สวัสดีค่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ทำกิจกรรมสร้างสรรค์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาต่อกันที่กิจกรรมแบบฝึกหัดนั่นเองนะคะ ก็พบกับครูเปรี้ยวเหมือนเดิมค่ะ หยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาทั้งสามวิชานะคะ แล้วก็เราจะไปเรียนรู้กันทีละวิชานะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะเรามาเริ่มกันที่วิชาแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเด็กๆเปิดมาที่หน้านี้พร้อมๆกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ มันจะมีรูปภาพใช่ไหมคะ เป็นรูปภาพไก่นั่นเองนะคะ พยัญชนะของเขาก็เป็นกอไก่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆค่ะ ใช้ดินสอนะคะ เขียนเป็นมันเป็นคำนะคะ เขียนคำค่ะ ตามเส้นประนะคะ แต่ละคำนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลองฝึกอ่านดูนะคะ อย่างเช่นคำว่านี่เลยค่ะกอไอไก่ไม้เอกไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะกอโอบกบนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ลองฝึกอ่านดูนะคะ คำต่อๆไปนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ระบายสีให้ไก่ของครูเปรี้ยวด้วยนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วก็เขียนชื่อด้านล่าง แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะค่ะวิชาที่สองนะคะ นั่นก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดมาที่หน้านี้เลย นี่ค่ะ เป็นรูปภาพอะไรคะ เป็น อ่า เป็นรูปภาพอันนี้เป็นเครื่องบินไอพ่นนะคะ แล้วก็ภาพข้างล่างนี้จะเป็นตาข่ายนะคะ ให้เด็กๆทำยังไงล่ะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองสะกดดูนะคะ ลองอ่านดูนะคะ นี่ แล้วก็เขียนตามเส้นประนะคะ แล้วก็ลองอ่านดูนะคะ ให้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ช่วยสอนนะคะ ทั้งสองคำเลย เสร็จแล้วเนี่ย ฝึกอ่านเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อให้คุณครูด้วย แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาถึงที่วิชาสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบใบงานคณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้ว เด็กๆก็เปิดมาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เลย หน้านี้นะคะจะคล้ายๆของเมื่อวานเลยนะคะ แต่ว่ารูปภาพเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวหน้านี้ครูเปรี้ยวก็จะอธิบายเหมือนเดิมค่ะ อธิบายข้อแรกให้เด็กๆได้ฟังเหมือนเดิมนะคะ ลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่ามีแม่เป็ดค่ะ แม่เป็ดอยู่ไหนเอ่ย แม่เป็ดอยู่ข้างบนค่ะ มีแม่เป็ดกี่ตัวล่ะคะ เด็กๆก็นับไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เด็กๆก็เขียนเลข นี่เลยค่ะ เลขสามลงไป ต่อไปค่ะ เขาก็ถามอีกว่า แล้วมีแม่ไก่กี่ตัวล่ะคะ เด็กๆก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แม่ไก่มีกี่ตัวคะ หกตัวค่ะ เด็กๆก็เขียนเลข หก ลงไปค่ะ ปึ๊บ นี่เลยค่ะ แล้วเขาบอกว่ามีแม่เป็ดน้อยกว่าแม่ไก่กี่ตัวคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ลองดูซิแม่เป็ดนะคะ แม่เป็ดตัวที่หนึ่งกับแม่ไก่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามยังตรงกันอยู่เลย แล้วตัวที่สี่ ห้า หก แม่เป็ดมีไหมคะ ไม่มี แสดงว่าแม่เป็ดเนี่ยน้อยกว่าแม่ไก่กี่ตัวคะ สามตัวนั่นเองค่ะ เด็กก็นำมาเขียนตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ อันนี้เลยนะคะ อันนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์เป็นการลบใช่ไหมคะ เราต้องนำเลขที่เยอะที่สุดมาก่อนนะคะ อย่างอันนี้เลขที่เยอะที่สุดก็คือเลขหกนะคะ เอาหกมาตั้งเลย แล้วก็เขียนเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนะคะ นี้เครื่องหมายลบ แล้วก็เลขสามนะคะ อ่า เท่ากับค่ะ สามเหมือนเดิม นี่นี่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับใบงานส่งมาให้ดูด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำแบบฝึกหัดทุกวิชานะคะ แล้วก็เขียนชื่อทุกวิชาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ